สวัสดีค่ะ ก็จะพามาชมนะคะ ต้นขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นหัวสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ แต่ตัวนี้เป็นตัวด่างด่างขาวนะคะ จริงๆเขามีให้เลือกอยู่หลายต้นนี่ก็เลยเลือกต้นนี้มานะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราเราชอบความด่างเราเคยได้มาจริงๆ เพราะว่ามันมันหาเผือกอย่างเงี้ย นี่เคยได้ หาเผือกแบบนี้มานะคะ แล้วลูกมันออกมา มันฮาบหมดเลย จริงๆ ที่ที่เคยมีเขียวฝั่งหนึ่งแล้วก็ขาวฝั่งหนึ่งอะค่ะ สมัยก่อน แต่นั้นเป็นตัวกระชายเนาะ กระชายขาว กระชายป่า ตอนนี้เอ่อนุ้ยก็เลยเริ่มสะสมพวกขมิ้นนะนะคะ เนี่ยค่ะ ขมิ้น ดูลายใกล้ๆนะคะ ก็เลือกลายนี้เพราะว่าลายเขาดูเยอะ เยอะกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ตอนรูปที่เขาส่งมาตรงนี้ใบยังดีอยู่เลยนะคะ แต่พอมาถึงเรา ก็เอ่อตัวที่เป็นเผือกเนี่ย มันก็จะไหม้โดยปกติอยู่แล้วนะคะ อันนี้ได้มาเรานี้ก็ลงเลยนะคะ เขาก็แถมหัวมาให้หัวหนึ่งนี่ก็ปลูกเอาไว้ตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมนะคะ นี่ค่ะ นี่ขอลองปลูกสักระยะหนึ่งนะคะ น่าจะใช้ระยะเวลาเป็นปีเหมือนกัน นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะสวยคนละแบบนะคะ คนละฝั่ง มีอยู่ต้นเดียวนะ ก็พามาชมต้นเดียวเนี่ยแหละค่ะ นี่นะคะ อันนี้ซื้อมานะจ๊ะ ยังไม่มีแบ่งนะคะ ต้องรอ ทำพันธุ์สักระยะหนึ่งไม่รู้จะตายหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ วันนี้นี่ก็พาเพื่อนๆมาชม ขมิ้นชันนะคะ ด่างขาวเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นี่ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ใคร เอ่อชอบสะสมหรือไม้ด่างช่วงนี้ก็ ลองไปหากันดูนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านเขาก็ ขายราคาที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความสวยของ ใบของต้นนะนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับต้นเล็กต้นใหญ่ด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่า ถ้า ที่นุ้ยถามก็คือไซส์ลงกระถางสี่นิ้วอ่ะเขาขายเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ราคารวมส่งแล้วนะ เนี่ยค่ะ เราก็เลยเลือกต้นใหญ่ มาหน่อยด้วยราคาที่มันสูงกว่ากันอีกนิดนึงประมาณเนี้ย แล้วเราก็เลือกเลือกต้น นะคะ อันนี้เขาขุดสดแล้วก็ส่งมานะคะ เขาขายเป็นแบ่งอ่าเขาขายเป็นต้น นะคะ เพื่อนๆสามารถหาได้ทาง Facebook ทั่วไปเลยนะคะ ที่ขายนะคะ แล้วก็ดูโปรไฟล์ผู้ขายนิดนึงนะคะ ว่าว่าเคยขายไหมนะคะเนี่ยค่ะ ยังไงวันนี้นี่ก็พาเพื่อนๆมาชม ขมิ้นชันด่างขาวเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้าเขาแตกกอมีลูกแล้วเดี๋ยวจะพามาชมนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ